ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาพบมาเจอคลิปพี่นุ้ยในวันนี้นะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำการพยากรณ์เป็นดวงแรนดอมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครได้นะคะ ฟังฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินดวงของใครได้ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะใครที่มีพลังงานตรงให้กดรับเอาไว้ หรือถ้าใครไม่ชอบยังไงเลื่อนคลิปปิดคลิปได้นะคะ หรือใครต้องการที่จะดูต่อดูได้นะคะเนาะ มาดูพลังงานของคนที่รักตัวตนกันหน่อยค่ะ มาดูพลังงานของคนที่รักตัวเองกันหน่อยนะนะคะอ่ะมาดูกันเนาะ พี่นุ้ยขอจับไพ่ดูนะคะดูพลังงานของคุณก่อนนะนะคะสามใบเนาะ ตอนนี้พลังงานของคนที่เข้ามาพบไม่เห็นในคลิปนี้นะคะสามใบที่คือพลังงานของคุณตัวตนของคุณเออ ใบแรกก็ได้เด็กถือดาบเลยทุกคนนะคะ ได้เด็กถือดาบเนาะเด็กถือดาบหมายถึงอะไรเด็กถือดาบหมายถึงเด็กดื้อ เด็กที่มีความทิฐิอีโก้นะคะตัวเราเป็นคนใจร้อนมุทะลุดุดันเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใครเป็นคนที่ มักทำอะไรด้วยใจตัวเองตามใจตัวเองเป็นคนรักอิสระและเป็นคนที่รำคาญอะไรกับสิ่งรอบข้างเราได้ บ่อยมากนะคะอาจจะเป็นคนที่นะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะแล้วก็เป็นคนใจร้อนมีทิฐิอีโก้ในตัวเองนะคะพลังงานของเราตัวตนของเรานะต้องบอกตั้งแต่ที่เราโตมานะคะต้องต้องบอกตั้งแต่แรกเกิดของเราจนโตมานะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นสาย dark นะสาย dark ในช่วงเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งในช่วงการเป็นวัยรุ่นหรือช่วงวัยเด็กนะคะเราอาจจะเป็นสาย dark เป็นเด็กที่อาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใครนะคะเป็นคนที่ชอบเผชิญกับสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเนาะเด็กถือดาบนะคะเนาะนี่คือพลังงานของเรานะคะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแล้วนะพี่หมอต้องบอกเลยนะตอนเด็กๆนะคะทุกคนอาจจะเจอแบบในสาย dark ตัวเองอาจจะเป็นสาย dark มาก่อนเป็นเด็กดื้อนะคะเป็นเด็กที่มีทิฐิอีโก้อาจจะอยู่ที่บ้านอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองหรือเป็นคนที่ขี้รำคาญเนาะตั้งพี่หมอต้องย้ำเลยนะนะคะตั้งแต่แรกเกิดของเราเนาะตอนนี้มันผ่านมานะคะว่าชีวิตของเราตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยมันเจออะไรมาบ้างนิสัยของเราธาตุของเราตัวตนของเรา energy ของเราพลังงานของเรานะคะมันเป็นเด็กถือดาบเป็นเด็กที่มีความฉลาดนะเป็นคนที่เอาตัวรอดได้นะคะเป็นเด็กที่ ดุดันเป็นเด็กที่กล้าเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองกล้าชนกล้าลุยเป็นสาย dark นะคะมักไม่เกรงกลัวใครนะนะคะนี่คือตัวตนคือ energy ของเรานะคะแต่ถ้าคุณ เข้ามาพบมาเห็นคลิปในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ คุณมีการที่เย็นลง จิตใจคุณเป็นคนที่เย็นลงแล้วเนาะ และคุณก็เป็นคนที่เติบโตด้วยลำแข้งลำขาตัวเองนะ The Emperor ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่แข็งนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายสาย dark มาก่อน เป็นเด็กดื้อมาก่อนนะคะ พอมาวัยนี้เนาะ ทุกคนต้องผ่านเจออะไรมาก่อนนะคะ ที่มันอาจจะเป็นเด็กดื้อมาก่อนอะไรประมาณนี้พอถึงเข้าปัจจุบันนี้ทุกคนอาจจะเย็นลงแล้วนะคะ มีเหตุมีผลมากขึ้น เป็นคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค และก็เป็นคนที่เจออะไรมาเยอะนะคะ ชีวิตต้องลิ้มลองลิ้มรสอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะเนาะฝ่าฟันอุปสรรค เป็นคนที่ต้องยึดมั่นถือมั่นด้วยตัวเองนะคะ ทุกวันนี้เป็น Emperor ทุกคนอาจจะมีความลำบากมาก่อนนะนะคะ เพราะ Emperor เป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งดักดุจผาหิน เป็นคนที่ตรงไปตรงมารักความยุติธรรมนะคะ และเป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่มีความกตัญญูนะคะ คุณเป็นคนที่เจออะไรมาทุกรูปแบบแล้วเนาะนะคะ ทุกวันนี้นะ พี่หมอเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอเนี่ยเป็นคนที่เย็นลง แล้วก็มีเมตตาจิต เป็นคนที่อบอุ่นผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวเองแล้วนะคะ พี่หมอต้องบอกเนาะอาจจะเป็นเด็กดื้อมาก่อน ทุกวันนี้ก็ปลงและคิดได้ แล้วก็เย็นลง มีเอ่อ มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่บุกเบิกนะ บางคนนะพี่หมอต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่บุกเบิกมาก่อน อาจจะเป็นคนที่ต้องเจออะไรมาก่อนหลาย ๆ เรื่องหลายราวกว่าจะมาเป็น The Emperor นะ Emperor เนี่ยนะคะ ไปทางไหนดวงของคุณเนี่ยมักจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์นะคะ คุณเป็นคนที่กล้าเรียนรู้ คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ คุณเป็นคนที่เจริญเติบโตมาด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะคุณจากร้อนกลายเป็นเย็นนะ คุณมีเหตุมีผลมากขึ้น คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นผู้ให้ณปัจจุบันนี้นะ พี่หมอต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้แล้วนะ ที่มาเจอคลิปพี่หมอเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเหตุและผล เป็นคนที่เป็นผู้ให้ เป็นเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีอำนาจ และเป็นคนที่กตัญญูนะคะ มักมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนาะ คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วมักมีความสุขนะคะ คุณช่วยเหลือคนรอบข้างได้ดีเลยแหละนะคะ พี่หมอต้องบอกเลยนะเอ่อ Emperor เนี่ยเป็นคนปกครองคนได้ เป็นคนดูแลคนได้เยอะๆหลายๆคนมีอำนาจในตัวเองนะคะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่มีความยุติธรรม และมีความเก่ง มีความแข็ง มีความอ่ามีความเป็นผู้นำสูงนะนะคะ พี่หมอต้องบอกเลยนะ นี่คือ energy นี่คือตัวตนของคุณนะ ทุกคนอาจจะดื้อมาก่อนอะไรมาก่อน แต่ณปัจจุบันคือเย็นลงแล้ว คิดได้แล้ว ปลงแล้ว อะไรประมาณนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหน้างานมาหมดนะนะคะ อ่า เนาะ พลังงานของคนที่รักตัวตนนะคะ พลังงานของคนที่รักตัวตน ทุกคนอาจจะเออบางคนอ่าไม่ใช่ทุกคน บางคนอาจจะออกจากบ้านมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มาหาประสบการณ์นะอ่ามาด้วยลำแข้งลำขาตัวเอง มาบุกเบิกด้วยตัวเอง มาหาประสบการณ์ตัวเอง มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เป็นครูรักพักจำอะไรประมาณนี้ ทุกวันนี้คุณได้ดีแล้วนะนะคะ ได้ดีตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปแข่งแย่งแข่งขันกับใครไม่ใช่นะอ่ามันเป็นประสบการณ์คุณล้วนๆ และคุณอ่าสามารถเอาตรงนี้มาเป็นครูของคุณ มาเป็นแรงผลักดันของคุณ ให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณมีอะไรอีกไหมนะพลังงานของคนที่รักตัวเองนะคะเห็นไหม The Star ทุกวันนี้พี่หมอบอกแล้วพลังงานของคุณได้ The Star คุณเป็นคนที่เย็นแล้วเย็นลงแล้วปลงแล้วนะคะคุณอาจจะที่พี่หมอบอกว่าช่วงวัยรุ่นหรือช่วงกำลังริเริ่มอ่าเป็นวัยรุ่นริเริ่มหนุ่มสาวหรือวัยเด็กคึกคะนองของคุณมันมีเยอะคุณเป็นเด็กดื้อมาก่อนนะพี่หมอต้องบอกว่าคุณต้องผ่านหน้างานมาก่อนคุณต้องเป็นคนที่เอาแต่ใจที่ถืออีโก้สูงคุณเป็นเด็กดื้อมาก่อนไม่เชื่อฟังใครนะคะตอนนี้คุณอ่าคุณเย็นลงเยอะแล้วนะนะคะบางคนที่เจอแบบ ความวุ่นวายนะคะในชีวิตมาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กหรือเป็นวัยรุ่นคุณมีอะไรที่ ผิดเรียนผิดเรียนถูกมาด้วยตัวเองอะแต่ตอนนี้คุณปลงแล้วคุณต้องการที่จะปลีกวิเวกหรือต้องการที่อยู่ในที่สงบป่าเขาลำเนาไพรนะคะสายน้ำนะคะความร่มรื่นความเย็นนะคะให้กับตัวเองคุณต้องการหนีความวุ่นวายนะ นะคะเหมือนกับตัวคุณเย็นลงแล้วปลงแล้วนะคะเป็นคนที่เจอมาทุกอย่างอิ่มตัวแล้วนะคุณเป็นคนที่อิ่มตัวแล้วคุณเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงมากคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคนที่เขาเป็นเหมือนคุณมาก่อนอ่าคุณมักจะเห็นใจเขา The Emperor ขึ้นมาคุณเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนที่เขายากลำบากเหมือนคุณมามันเป็นเงาชีวิตของคุณมันเป็นอะไรที่คุณนึกย้อนกลับไปเห็นถึง ตัวตนคุณตั้งแต่ยังสมัยเป็นเด็กหรือสมัยวัยรุ่นนะคะ คุณเองก็มีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์พอคุณได้ดีคุณก็มักจะอุปถัมภ์รุ่นต่อๆไปนะคะเพราะคุณนึกย้อนไปถึงอดีตและตัวตนของคุณนะคะคุณมักจะช่วยเหลือเขานะคะอืมนะ The Star ขึ้นมาคุณปรงคุณเย็นคุณเป็นคนที่อยู่ ด้วยตัวเองหรือคุณต้องการปลีกออกมาจาก ความวุ่นวายความว้าวุ่นนะคะคุณต้องการพักผ่อนคุณต้องการที่จะอยู่แบบสันโดษคุณต้องการอยู่แบบร่มเย็นนะคะไม่วุ่นวายกับใครคุณปลงแล้วคุณเย็นแล้วมีจิตวิทยาที่ที่ดีนะคะสามารถแนะนำเด็กรุ่นหลังได้ดีนะนะคะนี่นะคือพลังงานของคนที่รักตัวตนนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่รักตัวตนคุณอาจจะต้องลองผิดลองถูกนะคะอลองผิดลองถูกตรงนี้อาจจะคบเพื่อนหลายคนอาจจะคบเพื่อนหลายนิสัยนะคะบางคนนิสัยดีบางคนนิสัยแย่ๆบางครั้งเราคบหมดทุกคนนะคะตรงนี้พี่หมอต้องบอกว่าเราคบเพื่อนได้หมดทุกคนนะคะแต่เราไม่มีอันตรายอะไรเลยนะทุกวันนี้เราสามารถที่ปรับตัวและเราสามารถที่อยู่เป็นอยู่ได้และเราเป็นคนที่ปลงกับทุกสิ่งทุกอย่างเราผ่านหน้างานและเราอิ่มตัวแล้วนะจุดตรงนั้นนะคะ อ่ะขอดูพลังงานคุณอีกเนาะนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณรักการเรียนรู้ขยับขยายคุณต้องการที่จะมีอะไรเป็นของตัวเองคุณต้องการที่จะมองถึงอนาคตการไกลคุณต้องการที่จะสร้างหรือพัฒนาตัวเองนะคะในด้านที่คุณต้องการนะคะคุณต้องการทำในธุรกิจส่วนตัวหรือบางครั้งคุณต้องการที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการไม่ตามใจตัวเองแล้วคุณมองโลก ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความจริงนะคะบางครั้งคุณอาจจะอยาก เดินในสายที่มันถูกต้องที่ควรนะคะคุณอยากหนีกับความวุ่นวายแบบที่พี่หมอบอกไปนะคะสามไม้เท้าคุณมีความมั่นคงกับชีวิตแล้วคุณรักตัวเองนะคะคุณวางแผนอนาคตให้กับตัวเองนะคุณมองการไกลนะคะช่วงนี้เวลานี้เลยเนาะคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคุณคุณผิดจาก ตอนเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นเยอะเลยนะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณลองผิดลองถูกมาเยอะคุณไม่รักตัวเองหรือคุณรักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะหรือเป็นเพราะว่าบางคนอาจจะด้วยความรักที่มองเห็นความรัก ช่วงช่วงวัยรุ่นนะต้องบอกนะอาจจะรักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะจนทำให้ตัวเองต้องมีความผิดหวังและซ้ำไปซ้ำมาซ้ำซากนะคะปัจจุบันนี้คุณคิดได้นะคะคุณกลับมารักตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองและคุณก็ต้องการออกจากความวุ่นวายนะคะ อืมนะขอดูพลังอีกพลังงานอีกนะคะอ่า อ่าเนี่ยเห็นไหมพี่หมอมองเห็นคนที่มีพลังงานขับเคลื่อนนะคะพัฒนาตัวเองนะคุณอาจจะเป็นชีพจรรองเท้าตั้งแต่ตั้งแต่พี่หมอบอกแล้วว่าคุณมีดวงที่จะต้องออกจากบ้านตั้งแต่เด็กๆมาเพราะ หาประสบการณ์ด้วยตัวเองหรือมาทำงานหรือมาอะไรก็แล้วแต่แหละแต่คุณต้องจะต้องออกจากบ้านเพราะว่าดาบเนี่ยเป็นคนที่ต้องเผชิญหน้าอยากรู้อยากเห็นอยากลิ้มอยากลองตั้งแต่ผ่านมานะพี่หมอต้องบอกว่าผ่านมานะปัจจุบันนี้คุณมีอนาคตที่ดีคุณมีการวางแผนอนาคตที่ดีคุณเป็นคนที่มีการขับเคลื่อนในชีวิตของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ รักการเรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่หาประสบการณ์ด้วยตัวเองครูรักพักจำคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะคุณมักจะเอาประสบการณ์ชีวิตของคุณนะคะไปบอกอสอนให้กับคนรุ่นหลังได้ดีเพราะคุณมีจิตวิทยาที่ดีนะคะในการพูดเนาะนะคะเห็นไหมเนี่ยคนที่รักตัวเองคุณวางแผนให้กับชีวิตตัวเองคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นเห็นไหมทำตัวเองให้มีค่าเยอะแยะมากมายเห็นไหมเดอะมูนขึ้นมาคุณเป็นคนนอนดึกนอนน้อยแต่คุณก็มีอะไรที่ สิ่งที่คุณเก็บมาคิดนะคะคุณเป็นคนที่บางคนที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอเนี่ยบางคนเป็นสายมูเลยนะพี่หมอต้องบอกว่าเป็นสายมูเตลูได้เลยนะเพราะว่า เดอะมูนขึ้นมาเป็นคนที่วิตกกังวลหรือความเครียดหรือถ้าไม่ไม่ใช่ตรงนี้คุณจะต้องมูนะคะคุณมักอาจจะ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจคุณนะคะเป็นสายมูเตลูได้อะไรได้มี sixth sense มีลางสังหรณ์ได้นะคะเนาะเนี่ยเห็นไหม The Moon ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมขอพลังงานนะคะพลังงานของหกถ้วยคุณเย็นลงมากนะคะคุณอาจจะคิดอยากจะวางแผนหรือคุณบางคนนะ บางคนพี่หมอต้องบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคุณย้อนกลับไปในสิ่งต่างๆนะคะที่มันที่มันผิดพลาดนะคะในชีวิตนะคุณต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้นและสมบูรณ์แบบและคุณก็มองไปในอนาคตข้างหน้าของคุณว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นคุณอาจจะคิดถึงบ้านคุณอาจจะคิดถึงเพื่อนอาจจะคิดถึงคนรักนะคะในช่วงนี้หรือคุณอาจจะอยากไปในที่สถานที่เก่าๆที่คุณได้ได้ไปมาแล้วเนาะคุณเป็นคนที่ชอบอาหารเดิมๆสิ่งของเดิมๆฟังเพลงเดิมๆกินอะไรเดิมๆเที่ยวที่เดิมๆนะคะหกถ้วยคุณสามารถที่จะมีอะไร เกี่ยวกับนะคะต้องบอกว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยนะคะหกถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณอาจจะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆบ้านเก่ารู้จักคนเก่าๆนะคะหรือมีคนญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงเก่าๆนะอาจจะเดินทางมาหาเรานะคะเป็นสิ่งที่คุณคิดย้อนกลับไปนะคุณรักตัวเองนะคะคุณอยากกลับไปปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีเนาะตอนนี้คุณได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วนะนะคะคุณได้กลับมารักตัวเองนะคะเนี่ยเห็นไหม อ่าขอพลังงานนะห้าเหรียญเห็นไหมคะเห็นไหมห้าเหรียญเนี่ยชีวิตที่คุณเดินออกมานะคะจากสิ่งที่มันผิดพลาดไปหรือสิ่งที่บางครั้งทำให้ชีวิตของคุณก่อนหน้านี้มันแย่นะคะคุณเอ่อเจอหน้างานมาแล้วลองผิดลองถูกนะคุณเป็นมาได้ทุกอย่างแล้วเห็นไหมเนี่ยนะคะทุกวันนี้คุณเดินออกมาจากสิ่งตรงนั้นแล้วเนาะคุณกลับมารักตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนเห็นไหมคนที่มีความทุกข์ความลำบากคนที่ผ่านอะไรร้ายๆมาเหมือนคุณน่ะคุณเหมือนเงาชีวิตน่ะคุณ Emperor คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้นะคะเนาะคุณก็จะช่วยเหลือเขาเห็นไหมคุณเป็นคนใจบุญนะนะคะ Emperor ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนคุณเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่มีสัจจะและเป็นคนที่กตัญญูเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเองนะอ่าขอดูพลังงานเห็นไหมนะคะ King of Swords ขึ้นมาคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะยังไงคุณก็ยังไม่ทิ้งคราบเสือเก่าแต่ว่าไม่ไม่ได้เก่าแบบสาย dark นะสายมั่นคงสายยุติธรรมนะคะเป็นคนที่แกร่งเป็นคนที่แข็งเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะเป็น King ดาบ King ดาบหมายถึงอะไรหมายถึงคนที่มีความหนักแน่นนะคะในจิตใจและด้านจิตวิญญาณนะคะคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากที่สุดนะคุณเนี่ยเป็นคนแข็งฝ่าฟันอะไรมาด้วยตัวเองมากมายนะคะเนาะและคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วยนะคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง The Moon ขึ้นมาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะมี sixth sense มีลางสังหรณ์คุณรักตัวเองคุณพยายามทำตัวเองให้เข้มแข็งและไม่กลับไปลองผิดลองถูกอะไรอีกแล้วเนาะคุณพยายามเดินหน้าและทำตัวเองให้ดีนะคะ ทุกวันนี้พี่หมอดูแล้วคุณมีความมั่นคงแล้วนะทางด้านสติปัญญาการเป็นอยู่ของคุณนะมันเป็นอะไรที่มันลงตัวมากๆคุณสามารถกลับมารักตัวเองและเยียวยาตัวเองได้นะคะคุณมีความรู้คุณเป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านสติปัญญาและการเป็นอยู่ของคุณนะคะคุณพัฒนาตัวเองคุณสามารถปกครองตัวเองได้ปกครองคนอื่นได้นะคะคุณรักตัวเองมากนะคะอ่านะที่พี่หมอต้องบอกนะคุณเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระอ่านะคะคุณเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระนะพี่หมอดูจากหน้าไพ่ไม่ชอบไม่ชอบทำอะไรที่มันหวือหวาทำบุญคุณยังไม่ออกชื่อเอ่ยนามคุณก็จะไม่ออกบางครั้งคุณชอบทำดีแบบว่าไม่มีใครเห็นแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีใครเห็นนั่นน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นครูครูบาอาจารย์เทวดาท่านเห็นนะคะสิ่งที่คุณทำดีบุญกุศลที่คุณได้ทำนะบางครั้งคุณชอบปิดทองหลังพระช่วยเหลือคนอื่นนะคะโดยที่บุคคลภายนอกเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นแต่สิ่งที่เทวดาท่านเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นคุณนะคะ บางคนเนาะทำบุญหรือทำอะไรก็ลงโซเชียลแต่คุณไม่ลงโซเชียลคุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณทำด้วยความสุขใจของคุณนะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ท่านเห็นนะคะบุญกุศลของคุณที่คุณได้สะสมท่านจดไว้หมดแล้วเนาะท่านจดไว้หมดแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมดวงคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตคุณช่วยได้ทุกแขนงคุณเป็นคนที่ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหน้างานผ่านอุปสรรคผ่านสิ่งเลวร้ายมาชีวิตคุณไม่ได้สวยหรูนะแต่คุณสามารถผลักดันชีวิตตัวเองให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้เหมือนทุกวันนี้คุณเจอมาเยอะนะยอมนับถือใจของคุณนะคะเนี่ยนะคนที่กลับมารักตัวเองเยียวยาตัวเองกลับมาดูแล take care ตัวเองนะคะเนาะตรงนี้นะพี่หมอบอกว่าคุณเป็นคนที่ผ่านหน้างานผ่านอุปสรรคผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วมันคือเอ่อ อีกอย่างนะมันเป็นภูมิคุ้มกันของคุณด้วยนะพี่หมอต้องบอกเป็นภูมิคุ้มกันของคุณคุณอาจจะเจอสิ่งเลวร้ายหรือเจออะไรที่มันแบบ ลำบากมาก่อนในชีวิตแต่นั่นนะมันคือภูมิคุ้มกันของคุณนะคะมันทำให้คุณได้มีวันนี้นะนะคะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายเนาะพี่หมออ่าเขาอยากบอกเนี่ยเห็นไหมทุกวันนี้บางคนนะพบรักด้วยนะบางคนพบรักด้วยนะเห็นไหมบุญกุศลที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณได้สร้างนะคะไม่ว่าสิ่งใดประการใดก็แล้วแต่คุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะคุณมีพระมหากษัตริย์นะองค์พระมหากษัตริย์คุ้มครองดวงชะตาของคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะคุณจะต้องมาเป็นคนดีเท่านั้นนะคะถ้าคุณทำเลวหรือทำผิดนะจิตของคุณจะว้าวุ่นและคุณจะทรมานนะคะจนทำให้คุณไม่กล้าทำผิดอีกเลยนะนะคะเพราะคุณมีดวงพระมหากษัตริย์คุ้มครองคุณได้กลับมารักตัวเองเห็นไหมนะคะคุณได้กลับมารักตัวเองมาเยียวยาตัวเองนะคะและคุณก็สามารถรักคนอื่นได้ด้วยนะคะอภัยให้กับคนอื่นอภัยให้กับตัวเองนะคะทุกวันนี้พี่หมอต้องบอกเลยว่าพี่หมอเห็นพลังงานของคุณนะมันมันเป็นพลังงานที่ประสบความสำเร็จนะคะอย่างมากนะคะประสบความสำเร็จอย่างมากเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความนับถือคุณให้ความยอมรับคุณให้เกียรติคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยกย่องคุณนะคะคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามันมากับตัวเองของคุณนั่นคือบททดสอบของจักรวาลที่เขาได้ส่งมาทดสอบกับคุณว่าคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหมคุณสามารถที่จะกลับมารักตัวเองได้ไหมคุณสามารถจะผ่านอุปสรรคที่เลวร้ายตรงนี้ไปได้ไหมคุณทดสอบผ่านคุณผ่านแล้วนะคะคุณผ่านแล้วดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้วได้ผ่านแล้วนะคะคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการปัจจุบันนี้นะพี่หมอต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นคนที่กตัญญูเป็นคนที่รู้คุณค่าของชีวิตมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่กลับมารักตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะให้สู่เส้นทางที่ดีและเจริญก้าวหน้าคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมคุณเป็นคนที่ใจบุญคุณเป็นคนที่มีความตรงไปตรงมาและมีความยุติธรรมนะคะคุณเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระไม่แสดงออกให้ใครรับรู้คุณเป็นคนที่ชอบทำดีไม่มีใครเห็นแต่สิ่งที่เห็นคือเทวดาท่านเห็นท่านได้จดบุญกุศลของคุณไว้หมดแล้วนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้มาคือความเจริญงอกงามการเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนับตั้งแต่วันนี้ไปนะนะคะพี่หมอได้ดูหน้าไพ่ตามไพ่หมดแล้วเนาะนะคะนี่คือนะคะพลังงานของคนที่กลับมารักตัวตนนะคะ อืมนะวันนี้ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบหรือพลังงานตรงยังไงให้กดรับเอาไว้นะคะ ใครที่พลังงานไม่ตรงหรืออ่าไม่ชอบยังไงเลื่อนคลิปปิดคลิปได้นะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ เพราะไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นดวงโดยรวมพี่หมอต้องย้ำไว้เลยนะคะอ่ายังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้ และอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้พี่หมอต้องลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ